เพิ่นกำลังแต่งหน้าแต่งตากันนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่งทุ่มหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทักทายพระเอกอาร์มวุฒิพัฒน์นะคะ เพราะว่าพระเอกอาร์มมาแล้ว สวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้าง เออ กำลังแต่งหน้าเท่ากับยังไม่ได้จับดินสอเขียนคิ้วเลย อ๋อกำลังคือกำลังเริ่มเนาะกำลังเริ่มก็คือเพิ่งจับกระดาษเช็ดชู่เปียกมาเช็ดหน้า เข้ามาแชร์แล้วขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ นี่เห็นมอนี่มันกินขนมปังโกเบตอิ่มคุ้มเต็มคำพี่น้อง Morning ครับ อ่ะ เราก็มาเจอพระเอกหลักของเรานะครับโอ้พี่น้องเขาจะบอกเรื่องทางขึ้น นี่พี่น้องหก พี่น้องร้อยหกสิบกว่าคนเมืองทางขึ้นครับ แล้วเมืองคอยผู้บักใหญ่หนึ่งบัดนี้ที่ขึ้นไปทักทายแต่ละที่ลำบากลำบากเด่น สวัสดีนะคะมีพี่จอเล็กนะคะ
มาถึงครับกำลังจัดของกำลังสิแต่งหน้า
งานบอ
พี่น้องโคราชพี่น้องอำเภอพุทราอย่าลืมเด้องานบอลลูนขึ้นนี่ฮอดตีสามหุ่นเด้
อืม
ถ้าเจ้าหน้าที่ใจดีเดี๋ยวอาทิตย์ที่หาย
มือนี่เขาเล่นอยู่ใส่ครับพี่จอเล็ก
อำเภอพุทราครับ
อำเภอพุทรา
งานฤดูหนาวบอลลูนเพิ่น
แม่นอำเภอพุทราเยื้องกับโรงแรมเวียนนาเวียนนา
แม่น
นี่ อำเภอพุทรา อำเภอพุทราครับ
อำเภอพุทรา
ผมโพสต์อำเภอเมือง เอ้า มา
แต่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองแต่เป็นอำเภอพุทราสวัสดี
อ๋อ
สวัสดีพี่อาร์มวุฒิพัฒน์ด้วยนะครับใช่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนมาเด้อครับอากาศหนาวมาแล้ว ลมหนาวลมเย็น
แล้วตอนนี้ฮอน
แมนครับตอนนี้อากาศหนาวหรืออากาศเย็นครับ
เย็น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 
อืม แอคอยากขึ้นบันไดมาสิหักพี่อาร์มอิงอิงว่าผมนี่
เอา
เดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์พี่อาร์มก่อนพี่อาร์มยังไม่แต่งมา
ไม่ได้หน้าสดหน้าสดตอนนี้
อุ้ยพอมาหาพี่อาร์มแล้วคนดูขึ้นสองร้อยเลยอ่ะงั้นเราอยู่นี่แหละเย้
เอาดี
คนดังอยู่นี่
จริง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  ใส่ฟิลเตอร์ไม่เป็นอ่ะ
ๆนี่แหละมึงกันหน้าสดนี่แหละครับ
คุณคือหอดแถมงนี่
มันอยู่ในตู้ไงมันเป็นรถตู้อะ
กล้องสวยอยู่แล้วว่าต้องใส่ฟิลเตอร์
แมนอยู่บ่ต้องใส่ฟิลเตอร์หรอกเพราะว่าพระเอกพระเอกอาร์มเพิ่นรออยู่แล้วพระเอกจอเล่เพิ่นก็รออยู่แล้วรายการนางเอกเออ
เป็นตลก
คือ
เอา
คือหยุด
อีลีตี
เป็นตลก
อ๋อเป็นตลกบ่
นี่ตลก
ใส่ล้องเล่นตลกให้มึงชุดหนึ่งอะกับพี่อาร์มหัวแปลว่าเจ้าเล่นตลกผ่านกับพี่อาร์มเล่นบ่หัวแปลว่าเจ้าเล่นบ่ผ่านนะ
ไม่
หนึ่งสองสาม
ทำไมต้องเล่นหน้าหนูก็ตลกอยู่หรอ
ฮะ คือได้ยินข่าวว่าอกหักอกอย่างนี้ขอสัมผัส ขอสัมผัสเนี่ยมันเป็นจังใดได้ยินข่าวว่าอกหัก
ที่จุดมาก
เขาว่าเขามักก็จันมักเขาตลกมักเขาเล่นไหล
เออ อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้ม คนตลก
เอออุ้ยอำเภอเมืองถูกนะพี่อาร์ม พี่จอเล็ก
ที่ว่าอำเภอพุทธา
บอก
เขามักเบอร์ตลกแต่ว่าเขาไม่ได้มักคนตลก
เออจังไหนต่อ อืม
อำเภอเมืองกัน
ก็เลยอกหัก
อืม
ตลกโอก
อืมโอ้ฮาอะไรให้จังไหนบัน
นอน
เนาะ บ่ได้มีอย่างเกิดขึ้น
บอ
ตื่นขึ้นมาก็คืออกหักคือเก่า
แมน
แต่ว่านอนกะคือเศร้าอก
แมน
อ๋อ
ตื่นมากกับบอก
อกหักคือเก่า
ปีเศร้าอกหักแค่สองตอน
อื
คือตอน
มอกหักปานฉันเนาะ
เฮ้ย อกหัก
เออเดี๋ยวฉันบอกอาจารย์ก่อน <laughs> อาจารย์เราจะได้โพสต์ฟัง สวัสดีมานินมันกรนี
สวัสดีค่ะ
่
กดนะกดใจอีนะเด็ก
อันนั้นโดเรมอน ไปจังไหนโลกใจไหนมาดีคอยโลกใจไหนมาดี ว่าไปทัวกันคอยค้างหักผู้ใดสิถ่ายคลิป ถ่ายคลิปออลีแฟนนี่เจ้าน่ะผู้ใดสิถ่ายไอ้จอเล็ก อ่ะ กะแปลว่าพี่ดีแล้วดิ
โดดลงก็ซื้อว่าเป็นหยังดอก
กระจักละ เทียบมันลงผิดทายทั้ง สวัสดีสองร้อยสิบสี่ท่านนะครับสวัสดีสุขุมสุคนเด้อค่ะมือนี่เราทำการแสดงอยู่ที่ไหนคะ
งานฤดูหนาว
อ่า
ตำบลพุทรา
นี่แน่ตำบลพุทธาอำเภอเมืองจังหวัด
นครราชสีมา
นี่อ่ะไม่ใช่จังหวัดโคราชเหรอ
ใช่เหรอ ไม่รู้
โคราชกับนครราชสีมาจังหวัดเดียวกันไหม
ก็เดี๋ยวกันสิ
เอ้าฮะแล้วมันมีสองจังหวัดเหรอมันทำไมมีโคราชกับนครราชสีมา